จำปี พี่บันเทิงติดมานำบ่
เนี่ย เอามานำอยู่จ้า
โอ้ คือได้ติดมานำจำปี
เอา ก็เจ้าของเป็นคนสั่งเนาะก็เอามานำตัว
แม่นบ่
เออ
โอ้ ลืมข้าวหลงๆลืมๆเฮียก็ได้
เออ
มันใส่ดีบ่ล่ะ
วัดติโทสุดยอดนะวีบันเทิบนี่ล่ะ สินค้าขายดีด้วยนี่ อันนี้น่ะ ผู้ชายเขาใส่กัน
โอ้แล้วผู้หญิงได้สั่นคือบ่ใส่
ผู้หญิงน่ะเป็นผู้ถือไส้
โอ้
ว้ายฮ้อนฮ้อนฮ้อนแม่ไม่อยากดอกแดดกระไดแกมันฮ้อนคัก ฮ้อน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 
มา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 
ตังมาตังมา
มา เดี๋ยวเฮียโอนให้เดี๋ยวเฮียคือเก่าคือเก่า
เรียกเรียกเรียกเว้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พวกนี้จะไม่ได้หยังกันดอกปันทุก
เดี๋ยวเดี๋ยว หยุดหยุดหยุด
ไม่หยัง
มาแต่ใส่
มาแต่หน้าตัว
สิไปใส่ก็ได้อยู่เอารอนี่
เอ้าแต่อยู่เอาตัวมันเป็นเพียงกุนแค่เงินมันบ่ไปได้อคันบ่อยู่
โอ้ หมวกคือทรงงามเถอะเนาะสีอมผู้อองตองเถอะเนาะซื้อมาแต่ใส่
คือมาแต่ตลาด
คือได้ใส่หัวสั่น
เอ้าบ่ใส่หัวก็ใส่ตีนร่องเบิ่งแล้วนี่มันบ่บางแดด
โอ้ยเนาะ
นี่หยัง
อัน <laughs> พาเขามาไหม
ไม่หยังอีกพาเข้ามาเกี่ยวหยังอีก
คือได้มัดแอลโก้แท้
โอ้ยบ่มัดแอวจังไดเขาเอามัดข้อเบิ่งแล้วมันหายใจบ่ออกซะอยู่นี่
เออ
มีหยังอีกว่าไปเด้
มีดนี่ก็ได้เหน็บแอวสั่นมีด
เอา บ่เหน็บแอวแท้มันมีดาบบ้านมีดาบพร้อมบ่เหน็บหัว
เออ
มีหยังอีกบ่นี่
อันบ่มีละจ้าอัน
โอ้ยเด็กน้อยมื้อนี้ใส่บ่ดีไว้สอสักมันแฮงเมื่อยแฮงม้อยคนมาแต่ไฮ่แต่นาแหม่โอ้
ว้า ว่านักเลง ยายก็ได้